เอาละครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผม supertripp ในเกม NBA2K20 นะครับ ก็วันนี้ยังอยู่ในโหมดของ My Team นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่กับการ์ด Tracy McGrady Overall เก้าสิบเจ็ด ระดับ Pink Diamond นะครับผม ซึ่งการ์ดเนี่ยผมได้มาจากการเล่น สามสาม นั่นเอง แล้วไปหย่อนบอลได้มา ก็มันจะวิบวับวิบวับหน้าเอามาใช้งานเหลือเกิน ถ้าพูดถึง Tracy McGrady ในชุด Orlando Magic เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่กำลังขาขึ้นเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะยังปี๊ดปาร์ดร้อนแรงช่วงนั้นแบบคงขยันวิ่งขยันทุ่มเททุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงสดใหม่พอดีเลย มาถึงเรื่องสำคัญของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป test เจ้าตัวแม็กเกดี้กัน เจ้าตัวนี้เป็นยังไง stat เป็นยังไง มีแบตอะไรบ้าง แบตให้มาแบบไหนอ่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์กันดูนะครับ รวมถึงวันนี้จะพาไปใช้เจ้าแม็กเกดี้จริงๆเลยสักหนึ่งเกมแล้วกันเนาะเพื่อดูว่าท้ายเกมแล้วมาสรุปกันดูว่าจะเป็นยังไงครับผม มาดูที่ stat ก่อนเลยนะครับของ Tracy McGrady Offense เก้าสิบเก้า Defense เก้าสิบเก้า โอ้โห แน่นเปี้ยเลยครับ สูง หกฟุตแปด น้ำหนัก สองร้อยสิบ ปอนด์กำลังดีนะ สองร้อยสิบ ปอนด์นี่ถือไม่ได้ไปถือเป็นพวกการ์ดชนิดเบานะ ยังถือว่ามีน้ำหนักอยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้เลย ตำแหน่ง shooting guard กับ เอส เอฟ นะครับ จริงๆเราเอามาถือ point guard ก็ได้นะ น่าจะเทพอยู่ โอเค มาดูที่ stat ข้างในดีกว่า เดี๋ยวนะหา attribute ก่อน อ่ะ Diving Layup เก้าสิบสี่ Post Fade แปดสิบสี่ เฮ้ย เจ๋งว่ะ Post Fade ชัวร์มากเลยนะ เราไปดูที่ close shot เก้าสิบ mid range shot เก้าสิบห้า three point shot เก้าสิบหก draw foul เก้าสิบ ถือว่าโอเคเลยอะคือแบบจะยืนชูด จะได้เข้าในก็ค่อนข้างชัวร์อยู่ เพราะว่า close shot มันเยอะมากเลย หลับตาเข้าไปกดชูดใน paint ก็โอกาสลงสูงครับ เดี๋ยวเราไปดู stat อันต่อไปดีกว่า Diving dunk เก้าสิบเจ็ด dunk ทับได้ทุกตำแหน่งเลยอันนี้ชัวร์แต่ที่น่าตกใจคือตรง standing dunk เจ็ดสิบห้า นี่ถือว่าเยอะมากนะสำหรับการ์ดเนี่ย วิ่งเข้าไป hop แล้วก็ยืนแป๊บหนึ่งแล้วก็กระโดดอาจจะ dunk อาจจะยืน dunk ได้เลย Ball handle เก้าสิบหก speed boost ได้ทำได้ทุกอย่างเลยครับ เลี้ยง แต่ต้องไปดูที่แอนิเมชันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง Defense Block หกสิบห้า โอ้ยบล็อกใครน่าจะยากอยู่ Steal เก้าสิบห้า โอเค Perimeter Defense เก้าสิบสี่ Interior Defense หกสิบหก โอเค เข้าใจละ แม็กกี้ดี้เนี่ยเป็นการ์ดประเภทว่าต้องไปการ์ดกับตัวสาย shoot ครับ พวกสเตฟเคอร์รี่ พวกคารีเออร์วิงอย่างเงี้ยจะโอเคมาก เอาไปการ์ดพวกเดเวนเวด พวกยานิส พวกเอ่อ lebronjames มันไม่ไหวครับ rebound ลืมไปได้เลย หกสิบสอง หกสิบห้า ไม่พอครับผม รับได้ไม่สุดอะแต่เป็นประเภทรับแบบใช้ความเร็วเข้าสู้ครับ ประมาณนี้ อ่า ไม่เน้นใช้ความแข็งแกร่งเท่าไหร่ มาดูที่ speed ครับ speed เก้าสิบหก speed with ball เก้าสิบห้า ก็คือไปกับบอลได้โอ้เร็วไปกับบอลเร็วเหมือนกันนะ กระโดด เก้าสิบแปด strength หกสิบสาม stamina เก้าสิบแปด lateral quickness ก็คือสไลด์ไปด้านข้าง เก้าสิบสี่ นะครับ โอ้โห ถือว่าเร็วนะ บอกแล้วเป็นการ์ดเป็นการ์ดสายความเร็ว ป้องกันด้วยความเร็ว ไม่ได้เน้นความแข็งแกร่ง ถือว่าโอเคนะ เป็นการ์ดแบบว่าถ้าสมมติเอาไปเล่นตัวป้องกันอ่ะ เอาเป็นตัวป้องกันอันดับสองนะ อย่าไปป้องกันอันดับหนึ่งอืม แล้วเกมบุกก็เหมือนกัน เอาไปเป็นตัว option สอง อย่าเอาไปเป็น option หนึ่ง น่าจะ work กว่าเพราะว่าถ้าเอาไปเป็น option หนึ่งอ่ะ น่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า stamina เก้าสิบแปด ใช่ไหม แล้วทีนี้เราต้องไปลุ้นกันอีกว่า Handle for Day เนี่ยเป็นทองหรือม่วงไง ถ้าเป็นทองอ่ะ ยากครับ แต่ถ้าเป็นม่วงอ่ะ โอเค ถือบอลได้สบายเลย อ่ะ มาดูที่ badge เลย Hall of Fame สิบแปด อัน Gold ยี่สิบหก อัน Volume Shooter Catch Shoot Tireless Shooter ม่วงหมดเลย โอ้โห บอกเลย คุณ shoot ได้เลยตัวนี้มั่นใจ Difficult Shot Shoot คุณ Hop Jumper คุณจะ fade shoot อะไรก็ค่อนข้างชัวร์อยู่ Acrobat Slippery Ankle Break ม่วง เอ้ย เจ๋งว่ะ Range Trader ม่วงนี่ยิงครึ่งสนามยังได้เลย Dead Eye ม่วงยิงแสกหน้าก็ได้ มี Clamp ม่วง โอ้ ป้องกันโอเค Quick First Step กับ Contact Finisher ม่วงนี่เจาะในสบายเลยครับ เจอพวกล็อกล็อกดาวน์ตัวเบาๆอย่างเงี้ยเจาะเข้าไปเลยครับ ส่วนใหญ่แบบป้องกันก็ค่อนข้างจะเป็น Gold นะ ไม่ไม่ได้เป็นม่วง ม่วงมีแค่ Clamp มั้งที่ผมเห็นเมื่อกี้ โอเค Handle for Day เป็นทองนะ ถือวันหลักไม่ได้ Tight Hander ก็แค่ทองเอง เอ่อ Pickpocket ทอง Quick Draw ทอง โอเค ประมาณนี้เลย เกมรุกถือว่าสุดอยู่ แต่ว่าเอาเป็น option หนึ่งน่าจะเหนื่อยครับ เกมป้องกันก็เอาเป็น option สองเหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองเกมจริงเลยว่าสภาพแบ็กเกดี้ Pink Diamond เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อเลยครับผม เชิญชมกับไฮไลท์ จบกันไปแล้วนะครับกับแม็กเกรดี้เมื่อกี้ถือว่าพิ้วเหมือนกันนะ เพราะว่าแม็กเกรดี้มีแอนิเมชันค่อนข้างดีมากต้องใช้คำว่าดีมากจริงๆ แล้วยังมีลูกเล่นเยอะสามารถพลิกแพลงนำมาใช้ได้เยอะเหมือนกันครับ มี jump shot ที่เร็ว มี hesitation ที่ไว สามารถนำตัวนี้ไปประยุกต์ท่าใหม่ๆได้อีก รวมถึงแม็กเกรดี้เนี่ยสามารถ slash เข้าไปข้างในได้ค่อนข้างชัวร์ hop step สวยท่า dunk แอนิเมชันไม่แย่ครับ มาพูดถึงข้อด้อยกันบ้างนะครับแม็กเกรดี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเล่นเนี่ยต้องใช้ space เยอะมาก ถ้าไปเล่นในโหมดแบบว่า Ultimate ห้าห้าเนี่ยถ้ามายืน point guard เหนื่อยครับ ไม่พอพื้นที่มันแคบ เพราะฉะนั้นเหมาะเป็น option สองที่สุดทั้งด้านเกมรุกเกมรับ แต่ใน สามสาม เนี่ยเอามา ISO เนี่ยถือว่ามันมันมากเลยครับ เอาไปลองใช้ดูเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม